เคยไหมครับเพื่อนๆเวลาที่เรารู้อะไรบางอย่างทำให้เราทำแล้วเนี่ยไม่สำเร็จทำให้เราทำแล้วเนี่ยเจออุปสรรคปัญหามากมาย สวัสดีครับผม AjarnBe นะครับเภสัชกรคงเกียรติชาติรัญทรัพย์นะครับกลับพบกับรายการวิตามินบำรุงความคิดนะครับตอนนี้มีชื่อว่าไม่รู้สิดีเคยไหมครับเพื่อนๆเวลาที่เรารู้อะไรบางอย่างกลับทำให้เรารู้สึกว่ามันยากทำให้เราทำแล้วเนี่ยไม่สำเร็จทำให้เราทำแล้วเนี่ยเจออุปสรรคปัญหามากมายหรือไม่รู้ว่าอันนี้มันยากหรือง่ายเนี่ยดีกว่ารู้ หลายครั้งเนี่ยที่คุณเจอใครบางคนนะครับอาจจะเป็นคนที่รักเราอาจจะเป็นเพื่อน ที่อยู่รอบตัวเรานะครับมาบอกว่าเรื่องนี้มันยากนะเธอทำเรื่องนั้นไม่ได้หรอก เป็นเภสัชกรจะมาทำเรื่องการตลาดมันไม่ได้หรอกเธอเป็นวิทยากรจะมาทำการขายทำการตลาดมันยากนะทำไม่ได้หรอกนะครับแบบนี้นะครับอย่ายอมให้ความเชื่อหรือความคิดคนอื่นนะครับมาครอบตัวเรานะครับเพราะมันอาจจะกักศักยภาพของตัวคุณและผมวันนี้ผมก็จะมีเคล็ดลับ3อย่างนะครับที่ทำให้เวลาที่คุณเจอเรื่องที่มันยากๆท้าทายแบบนี้ครับจะต้องทำหรือคิดยังไงนะครับเคล็ดลับข้อที่1นะครับก็คือ Start with WHY นะครับถามตัวคุณเองก่อนครับว่าเรื่องที่คุณจำเป็นจะต้องทำเนี่ยมันสำคัญสำหรับชีวิตคุณมากแค่ไหนอย่างเช่น ผมจะฝึกเรื่องของทักษะการขายและการตลาดมันสำคัญเพราะว่าต่อให้ผมเป็นวิทยากรที่สอนเก่งมากแต่ว่าผมทำการขายไม่ได้ผมทำการตลาดไม่ได้สุดท้ายผมก็จะไม่มีงานสอนใช่ไหมครับฉะนั้นผมก็จะไม่มีรายได้นะครับผมก็จะเลี้ยงดูคนที่ผมรักไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยข้อที่1เนี่ยให้คุณถามตัวเองก่อนว่าอย่าถามว่ายากหรือง่ายถามก่อนว่าเรื่องนี้มันสำคัญกับตัวคุณมากน้อยแค่ไหนเคล็ดลับข้อที่2นะครับก็คือเชื่อไว้อย่างหนึ่งนะครับว่ายากของเขาอาจจะเป็นเรื่องง่ายของเราหมายความว่าเวลาที่มีใครมาบอกคุณว่าเรื่องนี้มันยากนะเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้เรื่องนี้มันทำไม่ได้หรอกให้คุณคิดไปก่อนเลยครับว่ามันจะเป็นเรื่องจริงก็ได้สำหรับเขาเพราะเขาอาจจะมีความเชี่ยวชาญอาจจะมีประสบการณ์หรือมีความถนัดแบบหนึ่งนะครับแต่คุณเองอาจจะมีความเชี่ยวชาญความถนัดอีกแบบหนึ่งนะครับเหมือนมีคำเปรียบเปรยอันนึงว่า ถ้าคุณวัดความสำเร็จจากการปีนต้นไม้เนี่ยยังไงปลาก็ไม่มีทางชนะลิงแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณฟังว่าใครบอกคุณว่าเรื่องนี้ยากนะเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้หรอกไม่เป็นไรฉันขอลองด้วยความสามารถและประสบการณ์ของฉันจะมีใครรู้จักตัวฉันดีเท่ากับตัวฉันจริงไหมครับเขาก็หวังดีไม่อยากจะให้คุณผิดหวังแต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณเคยผ่านประสบการณ์อะไรยังไงมาก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองเท่านั้นที่รู้นะครับเรื่องยากสำหรับเขาอาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับฉันก็ได้นะจ๊ะนะครับและเคล็ดลับข้อที่3นะครับก็คือว่าเชื่อเสมอว่าฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาได้อะไรที่ฉันไม่รู้ฉันจะถามอะไรที่ฉันทำไม่เป็นฉันจะฝึกผมอยากจะแบ่งปันความเชื่อนี้นะครับให้กับทุกท่านว่า ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราอยากจะรู้แล้วเรารู้ไม่ได้ โดยในยุคที่เป็นยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันมีข้อมูลความรู้ดีๆเต็มไปหมดนะครับในโลกโซเชียลมีเดียเลยเต็มไปหมด ก็ไม่มีทักษะอะไรที่เราอยากจะฝึกแล้วเราฝึกไม่ได้นะครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Outlier นะครับเขาก็จะบอกพูดถึงกฎ 10,000 ชั่วโมงนะครับว่าเราสามารถเป็น master ได้ในทักษะหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยถ้าคุณทำเรื่องนั้นซ้ำๆมากกว่า 10,000 ชั่วโมง แต่กลับไปข้อที่1ครับต้องถามตัวเองก่อนว่าเรื่องนั้นมันสำคัญและจำเป็นกับชีวิตเรามากพอจริงๆไหมถ้ามันใช่ก็ลงมือฝึก แต่ถ้ามันไม่ใช่ง่ายแค่ไหนฉันก็ไม่ฝึกนะครับฉะนั้นเนี่ยกลับไปข้อที่1คือคุณต้องรู้จักตัวเอง คุณต้องรู้ว่าเป้าหมายของคุณนะตอนนี้นะเวลานี้มันคืออะไรบางคนพอเป็นเจ้าของธุรกิจหรือ entrepreneur มันต้องฝึกทั้ง sales ทั้ง marketing ทั้ง finance ทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับต้องเป็นผู้นำด้วยต้องคุมคนด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ว่าไม่มีอะไรที่ฉันอยากฝึกแล้วฝึกไม่ได้นะครับทุกคนสามารถถามได้ทุกคนสามารถฝึกได้นะครับแล้วความรู้ดีๆมีรอบตัวคุณเต็มไปหมดนะครับก็ฝากอันนี้ไว้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันของชีวิตนะครับแล้วก็มีอะไรให้ผมแบ่งปันเพิ่มเติมก็ inbox มาในแฟนเพจ BeyondTraining วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อให้ท่านไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ตอนต่อไปจาก BeyondTraining นะครับ ท่านสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอความรู้ดีๆ จาก BeyondTraining ได้ที่ www.beyondtraining.in.th ครับ